โอเคครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับเรากลับมาพบกับการรีวิวตัว AutoCAD 2020 แล้วก็ตัว GstarCAD 2020 นะครับ พื้นฐานนะครับว่า 2 ตัวนี้ระหว่างตัว AutoCAD กับตัว GstarCAD มีความคล้ายคลึงในการทำงานแตกต่างหรือมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองมาชมกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ ตัวการเปิดไฟล์ของตัว AutoCAD นะครับ ก็เปิดไฟล์นะครับ ก็เปิดไฟล์ 4 นามสกุลที่เป็นของ CAD นะครับ ก็คือ DWG นะครับ DWS DXF แล้วก็ DWT นะครับ ส่วนการ Save as File นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็เป็นที่รู้กันอยู่แล้วว่าตัว CAD นะครับ สามารถ Save as Drop Version ได้นะครับ แล้วก็ Format ล่าสุดนะครับ ก็จะเป็น AutoCAD 2018 นะครับ ต่อมานะครับ เรามาดูคีย์ลัดหรือ Shortcut Key นะครับ ว่าใน AutoCAD 2020 มีการเปลี่ยนแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับ อันดับแรกเลยนะครับคำสั่ง line L นะครับ คลิกวางให้ขนาด เดี๋ยวผมจะลองวาดสี่เหลี่ยม100 คูณ 100นะครับ ตัวนี้ อันนี้ผมก็ได้สี่เหลี่ยม100 คูณ 100นะครับ แล้วก็การวัดนะครับ การให้ dimension นะครับ ตัวนี้นะครับ ก็ยังจะเป็นการให้ dimension ปกตินะครับ สามารถ Copy นะครับ Copy ออกมาได้นะครับ โอเค ในลักษณะนี้ แล้วก็ Dimension Style นะครับ ตอนนี้มันเป็นสีแดงนะครับ ผมอยากให้มันเป็นสีขาวปกติ ผมก็สามารถเลือกเข้ามาปรับเปลี่ยนได้เหมือนเดิมนะครับ ในหน้าต่างการตั้งค่า Dimension อันนี้นะครับ เดี๋ยวลองดูดีๆนะครับ หน้าต่างการตั้งค่า Dimension ระหว่างตัว AutoCAD กับ GstarCAD นะครับ ว่ามันมีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ Text Style ต่างๆนะครับ การตั้งค่าฟอนต์นะครับ ให้ขนาดนะครับ แล้วก็สมมตินะครับ test ทดสอบต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นฟอนต์นะครับ font style นะครับ ก็จะมีอยู่ 2 สไตล์ ก็คือเป็นสไตล์ปกติเขาเรียกว่า True Type Font นะครับ True Type Font จะเป็นตัวหนานะครับ ส่วนฟอนต์ของ CAD จะนามสกุล .shx นะครับ จะเป็นตัวบางนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ นะครับ แล้วก็การพอดการปริ้นต่างๆนะครับ Ctrl P นะครับ แล้วก็เลือกนะครับ วิธีเครื่องพอดนะครับ ก็จะเป็น DWG to PDF แล้วก็ขนาดกระดาษนะครับ เป็น A4 นะครับ ตรงนี้วิธีการพอดนะครับ ก็มี 4 วิธี Display Extend Limit แล้วก็ Windows อันนี้เดี๋ยวเราพอดกันแบบ Windows นะครับ คลิกข้อปกติเลยนะครับ เป็น Windows Save เป็นทรง Center the Plot Fit to Paper แนวตั้งแนวนอนนะครับ สามารถปรับได้ตรงนี้นะครับเรา Apply Preview ได้เลย นะครับอันนี้ก็จะเป็นการพอตนะครับ ของตัว AutoCAD นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานนะครับ การสร้างการให้ขนาดนะครับ การเขียนเทคลงไป แล้วก็การพอตออกมาดู drawing นะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูในตัว GstarCAD 2020 บ้างนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตสวิตช์โปรแกรมไปเลยนะครับ โอเค อันนี้ก็จะเป็นตัว GstarCAD 2020 นะครับ หน้าต่าง interface นะครับ ก็คล้ายคลึงกับตัว AutoCAD นะครับ การเปิดไฟล์นะครับของตัว GstarCAD ก็เปิดได้ 4 นามสกุลเหมือนกัน ก็คือ DWG DWS DXF แล้วก็ DWT นะครับ 4 นามสกุลนี้นะครับ การ Save as File นะครับ Format นะครับ Save เป็น Format ของ AutoCAD เลยนะครับ เป็น AutoCAD Format ล่าสุดก็คือ 2018 นะครับ ต่ำสุดก็จะเป็น R14 นะครับ ที่เป็น DWG นะครับ Shortcut Key คีย์ลัดนะครับ L line Enter นะครับ F8 นะครับ ล็อกแกนให้ตรง 90 องศาเหมือนกันนะครับ แล้วก็ให้ขนาด นะครับ อันนี้ผมก็จะวาดเหมือนกันเลยนะครับ สี่เหลี่ยม100คูณ100นะครับ C code นะครับ แล้วก็ Dimension ในการวัดนะครับ ตัวนี้ ดึงออกมานะครับ หน้าต่าง Dimension นะครับ ที่ผมให้สังเกตนะครับ ดูว่ามันมีความคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ตรงนี้ ผมก็ลองปรับขนาดต่างๆดูนะครับ Primary Unit นะครับ ก็สามารถปรับได้เหมือนกันตรงนี้นะครับ เอาเป็นทศนิยม 2 ตำแหน่งนะครับ Apply โอเคได้เลย Close ออกนะครับ ก็จะเป็นจำนวนเต็ม CO Copy มานะครับ ตรงนี้ เหมือนกันเลย แล้วก็ Text นะครับ การสร้าง Text นะครับ ให้ขนาด Text นะครับ ความสูง Rotate เป็น 0 นะครับ แล้วก็ Test พิมพ์ทดสอบดู ผมลองสัมผัสดูนะครับ มันแทบจะไม่แตกต่างกันเลยนะครับ Font Style นะครับ ตัวนี้ก็รองรับได้ 2 ฟอนต์นะครับ ฟอนต์ที่เป็น True Type Font ของ CAD ไอของ Windows นะครับ ก็จะเป็นตัวหนา ส่วนฟอนต์ที่เป็น .shx ตัวนี้ก็จะเป็นตัวบางเหมือนกันเลยนะครับ โอเค ในลักษณะนี้ การพอตการปริ้นนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกนะครับ plotter ที่ต้องการจะออกนะครับ ตัวนี้ เลือกขนาดไซส์กระดาษนะครับ A4 นะครับ วิธีการปริ้นการพอตนะครับ ก็จะมี 4 วิธีนะครับที่คล้ายกัน Display Extend Limit Window นะครับ ผมก็คลิกครอบไปเลย แล้วก็ Center the Plot ก็พอตรงกลางแนวตั้งแนวนอนสามารถปรับได้นะครับ Apply Preview ดู เหมือนกันเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ แทบจะไม่ต่างกันเลย นะ นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นตัวพื้นฐานนะครับ ระหว่างตัว GstarCAD กับตัว AutoCAD 2020 นะครับ ที่รู้กันว่านะครับว่ามันคล้ายคลึงกันมากน้อยแค่ไหนนะครับ ให้ดูกันเลยนะครับ 2 โปรแกรมนี้นะครับ การทำงานนะครับ ผมลองทำงานดูนะครับ มีความคล้ายคลึงกันมากนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคีย์ลัดนะครับ ผลแสดงออกผลลัพธ์ที่แสดงออกมาได้นะครับ มันคล้ายคลึงกันมากนะครับ โอเค เดี๋ยวครั้งหน้านะครับ ก็จะมีคำสั่งพิเศษนะครับ ในตัว GstarCAD 2020 นะครับ ที่ผมไปศึกษาเพิ่มเติมมานะครับ ครั้งหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามดูได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ